เอมิเลียโน มาร์ติเนซครับผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินายังคงเป็นฮีโร่แบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับเมื่อต้องถึงการดวลลูกจุดโทษเมื่อเขาโชว์ซูเปอร์เซฟ2ครั้งซ้อนครับช่วยให้ทัพฟ้าขาวเนี่ยเอาชนะเอกวาดอร์ไปแบบลุ้นระทึก4-2 หลังจากเสมอกันในเวลา 90 นาที 1-1 ครับซึ่งอาร์เจนตินาเนี่ยตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ความกดดันก่อนด้วยเพราะว่าลีโอเนลเมสซี่เนี่ยยิงจุดโทษไม่เข้าครับแต่ด้วยความยอดเยี่ยมของมาร์ติเนสนี่แหละฮะที่ช่วยชีวิตอาร์เจนตินาได้อีกครั้งซึ่งเรื่องการเซฟจุดโทษของเขาเนี่ยไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นการฝึกซ้อมมาอย่างโชกโชนจนเกิดกลายเป็นความชำนาญครับดังนั้นข่าวนี้พี่เคลียร์เนี่ยจะขอเปิดเผยถึงกลยุทธ์เด็ดของเอมี่ มาร์ติเนสว่าทำไมเขาถึงช่ำชองการเซฟจุดโทษมากเหลือเกินครับ
ซื้อเคลียร์เมนลุ้นรางวัลใหญ่ไปดูฮาแลนด์ไกลถึงยุโรปหรือแลกรางวัลได้เลย จัดเลย
เชื่อว่าทุกคนครับยังจำลีลาอันกวนโอ้ยของมาร์ติเนสกันได้ใช่ไหมฮะที่มีท่าเต้นโยกย้ายสายสะบั้นนะครับแบบว่าโหขยับไหล่หลังเซฟจุดโทษได้เนี่ยเหมือนที่เขาเคยโชว์ให้เห็นนัดที่อาร์เจนตินาดวลจุดโทษเอาชนะฝรั่งเศสไปแบบระทึก 4-2 ส่งผลให้ทัพฟ้าขาวเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 มาครองได้สำเร็จหลังจากวันนั้นครับมาร์ติเนสถูกสถานะให้เป็นคัมภีร์หยุดกระสุนแห่งฟ้าขาวของโลกลูกหนังทันทีถึงขั้นที่ IFAB หรือคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศเนี่ยออกกฎห้ามผู้รักษาประตูแสดงพฤติกรรมยั่วยวนคู่แข่งเพื่อทำลายสมาธิขณะที่ยิงจุดโทษครับหากฝ่าฝืนเนี่ยจะเป็นการฟาวล์และอาจถูกคาดโทษด้วยใบเหลืองแต่กฎนั้นครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความยอดเยี่ยมของเอมี่ไปได้เลยเพราะเขายังคงยอดเยี่ยมไม่เปลี่ยนแปลงครับเคยเซฟ2จุดโทษช่วยวิลล่าเอาชนะลิวจนผ่านเข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมาแล้วครับและล่าสุดครับมาร์ติเนสยังโชว์ให้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำมาไม่ใช่เรื่องฟลุกๆเพราะแสดงพลังคัมภีร์หยุดกระสุนด้วยการเซฟ2จุดโทษแรกจากนักเตะเอกวาดอร์ครับจากที่ทีมกำลังเสียเปรียบครับหลังเมสซี่ยิงจุดโทษแบบปาเนนกาแล้วมันไปชนคานก่อนจะพาทัพฟ้าขาวเนี่ยเอาชนะในช่วงดีกาไป 4-2 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึกโกปาอเมริกาได้สำเร็จจากการที่เอมี่ฮะเซฟ2จุดโทษทำให้เขาสร้างสถิติอันน่าเหลือเชื่อนั่นคือการเผชิญหน้ากับคู่แข่งเวลาโดนจุดโทษมากถึง 24 ครั้งในนามทีมชาติแต่เชื่อไหมครับเขามีสถิติไม่เสียประตูถึง 12 ครั้งหรือคิดเป็น 50% ครับโดยสามารถเซฟได้ถึง 9 ลูกเลยนะส่วนอีก 2 ลูกครับเป็นลูกที่คู่แข่งเขายิงออกไปเองแล้วก็มีชนคาน 1 ลูกครับซึ่งไม่แปลกใจที่เขากลายเป็นคัมภีร์หยุดลูกกระสุนแห่งทัพฟ้าขาวอย่างเต็มตัวตอนนี้ครับมาร์ติเนสเขามีรูปร่างที่มันสูงใหญ่ครับเวลายืนประจันหน้าเนี่ยเหมือนสาดความกดดันใส่ขาใส่แข้งให้กับคู่แข่งทั้งหมดเพราะถ้าคุณยิงไม่ดีจริงๆหรือยิงไม่มุมมากพอเนี่ยมันจะไม่มีทางผ่านมือมาร์ติเนสไปได้เลยเพราะการสปริงข้อเท้าโดดตัวไปเซฟลูกยิงของเขาเนี่ยมันรวดเร็วดังสายฟ้าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเกิดจากการฝึกซ้อมมากกว่า 500 ครั้งครับซึ่งมาร์ติเนสเขาบอกไว้แบบนี้ฮะ ผมฝึกซ้อมมาเยอะมากๆเพื่อให้สามารถป้องกันได้แบบนี้ผมฝึกฝนการพุ่งเซฟจุดโทษมากถึงราวๆ50 ครั้งในสนามฝึกซ้อมเราต้องทำให้ดีที่สุดเพราะแฟนบอลของเราสมควรได้รับมันผมบอกเพื่อนๆก่อนดวลจุดโทษว่าผมยังไม่พร้อมกลับบ้านนะผมอยากเข้ารอบเพราะทีมนี้สมควรผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศผมรู้สึกใกล้ชิดกับแฟนบอลมากๆอาจเพราะมีครอบครัวอยู่ใกล้ๆและนี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษทีมของเราสมควรที่จะเข้าสู่รอบต่อไปต่อมาครับมาร์ติเนสได้กล่าวถึงเมสซี่นะฮะโดยเขาบอกว่าลีโอเนลเมสซี่เนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลใครๆก็พลาดจุดโทษได้แต่เมื่อผมเห็นว่าเมสซี่พลาดจุดโทษดังนั้นการโฟกัสต่อลูกฟุตบอลของผมมันก็เพิ่มมากขึ้นผมเลยมีปฏิกิริยาในการเซฟมากขึ้นครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาเขากล่าวไว้ครับซึ่งนั่นครับคือคำตอบที่เคลียร์แบบ 100% เลยว่าทำไมเอมี่ มาร์ติเนสถึงเป็นจอมเซฟจุดโทษเป็นคัมภีร์หยุดลูกกระสุนแห่งทัพฟ้าขาวเชื่อว่าต่อจากนี้ครับไม่ว่าใครจะต้องมาเผชิญหน้ากับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นฝันร้ายในการยิงจุดโทษเลยก็ว่าได้ครับแต่ถ้าใครอยากเซฟเงินฮะอยากไปเชียร์ฮาแลนด์อยากไปเจอฮาแลนด์ตัวเป็นๆไม่ต้องเสียเงินมากมายครับเสียแค่ในราคาไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำกับเคลียร์เมนครับชวนคุณลุ้นรางวัลใหญ่ครับซื้อครบ69 บาทต่อใบเสร็จรับ1คะแนนลุ้นไปดูฮาแลนด์และรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับลุ้นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31 กรกฎาคมดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะและนี่ฮะคือทั้งหมดของขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ครับถ้ามีเรื่องไหนที่คุณอยากให้เคลียร์หรือมีเรื่องไหนที่แบบเฮ้ยมันค้างคาใจช่วยมา ไขข้อข้องใจหน่อยคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า เย้
ซื้อเคลียร์เมนลุ้นรางวัลใหญ่ไปดูฮาแลนด์ไกลถึงยุโรปหรือแลกรางวัลได้เลย จัดเลย